สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานbyครูโชคครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมารับฟังในเรื่องของ กลัวผีต้องฟังหลวงปู่มั่นสอนวิธีปราบความกลัวให้หายเป็นปลิดทิ้งท่านผู้ฟังครับ อุบายปราบความกลัวของพระกลัวผี ท่านพระอาจารย์มั่นนะครับท่านเห็นคุณค่าของการเยี่ยมป่าช้า ว่าเป็นสถานที่ที่ให้สติปัญญารอบรู้ กับเรื่องของตนตลอดมา ท่านจึงสนใจเยี่ยมป่าช้านอก และก็ป่าช้าในอยู่เสมอ แม้นว่าพระบางรูปบางองค์ ที่เป็นลูกศิษย์ท่าน ก็ยังพยายามตะเกียกตะกายปฏิบัติตามท่าน ทั้งๆที่ตนเป็นคนที่กลัวผีมาก ซึ่งเฮาบ่ค่อยได้ยินกันในคำว่าพระกลัวผี และธรรมกลัวโลก แต่พระองค์นั้นครับได้เป็นพระที่กลัวผีเสียแล้ว ท่านจึงเล่าให้ฟังว่า พระรูปหนึ่งเที่ยวธุดงค์ไปพักอยู่ในป่าใกล้กับป่าช้า แต่เจ้าตัวบ่รู้ว่าถูกโยมพาไปพักริมป่าช้า พอไปถึงหมู่บ้านตอนนั้นมันก็ตอนเย็นๆ และก็ถามถึงป่าที่ควรพักบำเพ็ญเพียร โยมก็ซี้บอกตรงป่านั้นว่าเป็นที่เหมาะ แต่ก็บ่ได้บอกว่าเป็นป่าช้า แล้วก็พาท่านไปพักอยู่ที่นั่น พอได้สักเพียงคืนเดียว เมื่อต่อมาก็เห็นเขาหามผีตายผ่านมาทางนั้น เลยไปเผาที่ป่าช้า ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักท่านประมาณ1 เซน ท่านมองตามไปก็เห็นที่เขาเผาอยู่อย่างชัดเจน องค์ท่านเองก็พอมองเห็นหีบศพ ที่เขาหามผ่านมาเท่านั้น ก็เริ่มสิกลัวใจบ่นิ่ง และก็ยังนึกว่าเขาจะหามผ่านไปเผาที่อื่น แม้แต่เช่นนั้นก็นึกเป็นทุกข์ไว้ เพื่อตอนกลางคืนอยู่อีก กลัวว่าภาพนั้นจะมาหลอกหลอนทำให้นอนบ่ได้ตอนกลางคืน ความจริงที่ท่านพักอยู่กลับเป็นริมป่าช้า และก็ยังได้เห็นเขาเผาผีอยู่ต่อหน้า ซึ่งอยู่บ่ห่างไกลเลย ท่านยิ่งคิดบ่สบายใจ และก็เป็นทุกข์ใหญ่ คืนทั้งจะคิดเป็นทุกข์ในขณะนั้น และก็คิดเป็นทุกข์เพื่อตอนกลางคืนอีก ใจก็เริ่มกระวนกระวาย เอาการอยู่ นับแต่ขณะที่ได้เห็นศพที่แรก เมื่อตกกลางคืนยิ่งกลัวมาก และหายใจแทบสิบ่ออก ปรากฏว่าตีบตันไปเบิด น่าสงสารที่พระกลัวผีถึงขนาดนี้ก็มี จึงได้เขียนลงเพื่อท่านผู้ฟังที่เป็นนักกลัวผี จะได้พิจารณาดูถึงความบึกบึน ที่ท่านพยายามต่อสู้กับผีในคราวนั้น จนเป็นประวัติการอันเกี่ยวกับส่วนได้ส่วนเสีย มีอยู่ในเนื้อเรื่องอันเดียวกันนี้ พอเขากลับกันหมดแล้ว ท่านก็เริ่มเกิดเรื่องยุ่งกับผี แต่ขณะนั้น มาจนถึงตอนเย็นและก็ตอนกลางคืน จิตใจบ่เป็นอันเจริญสมาธิภาวนาเอาเลย หลับตาลงไป ยามใดปรากฏว่า มีแต่ผีเขามาเยี่ยมถามข่าวถามข้าว ถามความทุกข์ ความสุขความดิบต่างๆ อันสืบสาวยาวเหยียดบ่มีประมาณ และก็ปรากฏว่าพากันมาเป็นพวก ก็ยิ่งทำให้นี่ท่านกลัวมาก แทบบ่มีสติยับยั้งตั้งตัวได้เลย เรื่องเริ่มแต่ขณะมองเห็นศพ ที่เขาหามผ่านหน้าท่านไป จนถึงกลางคืน บ่มีเวลาเบาบางลงบางพอให้ได้หายใจได้ นับว่าท่านเป็นทุกข์ถึงขนาดที่จะทนอดกันได้ นับแต่วันบวชมา ก็เพิ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น ที่ต่อสู้กับผีในมโนภาพอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง ท่านจึงพอมีสติระลึกได้บ้างว่าที่เฮาคิดกลัวผีก็ดี ที่เขาเข้าใจว่าผีพากันมาเยี่ยมเฮาเป็นพวกพวกก็ดี อาจบ่เป็นความจริงก็เป็นได้ และก็อาจเป็นเรื่องราวของการวาดมโนภาพศพขึ้นมาหลอกหลอนตัวเอง ให้กลัวเปล่าๆมากกว่าอย่างกะนั้นเลย พอถึง อย่างใดก็ตาม เฮาก็เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทั้งองค์ ที่โลกให้นามว่า เป็นพระที่เก่งกล้าอาจหาญเอาจริงเอาจัง และก็เป็นพระประเภทที่บ่กลัวผีบ่กลัวอีหยังเลย บ่ว่าจะเป็นผีที่ตายแล้ว หรือเป็นผีเปรตผีหลวง ผีทะเลอีหยังก็ตาม มาหลอกก็บ่ย้านบ่กลัว แต่เฮาซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่โลกเคยยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่งมาแล้ว ว่าบ่กลัวอีหยัง แล้วเป็นหยังเฮาจึงมาเป็นพระที่อาภัพอับเฉาวาสนา บวชมาแล้วกลัวผีกลัวเปรต กลัวลมกลัวแรงอย่างบ่มีเหตุผลเอาซะเลย เป็นที่น่าอับอายขายหน้าหมู่คณะ ซึ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานด้วยกัน เสียเรี่ยวแรงและก็กำลังใจของโลก ที่อุตส่าห์ยกย่องให้ว่าเป็นพระดี พระบ่กลัวผีกลัวเปรต ครั้งแล้ว ก็เป็นพระอย่างนี้ไปบ่ได้ เมื่อท่านได้พรรณนาคุณของพระธุดงค์ และก็ตำหนิตัวเองว่า เป็นพระที่เหลวไหลบ่เป็นท่าแล้ว ก็บอกกับตัวเองว่านับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไป ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เฮามีความกลัวในสถานที่ใด จะต้องไปในสถานที่นั้นให้จงได้ ก็บัดนี้ ใจของเฮากำลังย่านผีที่กำลังถูกเผา ซึ่งมองเห็นกองไฟอยู่ในป่าช้านั้น เฮาต้องไปที่นั่นให้ได้ในขณะนี้ ว่าแล้ว พระรูปนั้นครับก็เตรียมตัวคล้องผ้าออกจากที่พัก เดินตรงไปที่ศพซึ่งกำลังถูกเผา และก็มองเห็นอยู่อย่างชัดเจนทันที พอเดิน ไป ได้บ่กี่ก้าว ขาก็บ่อยากย่างตัวละครับขาแข็งก้าวบ่ค่อยจะออกเสียแล้ว ใจทั้งเต้นทั้งสั่น ตัวก็ร้อนเหมือนถูกแดดเผาเวลากลางวัน เหงื่อก็แตกโชกไปทั้งโต เห็นท่าบ่ได้การจึงรีบเปลี่ยนวิธีใหม่ คือเดินแบบเท้าต่อเท้าติดติดต่อกันไป บ่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ ตอนนี้ท่านต้องบังคับใจอย่างเต็มที่ ทั้งกลัวทั้งย่านทั้งสั่น แบบ บ่เป็นตัวของเจ้าของ เหมือนอีหยังมันจะสุดและก็สิ้นไป เวลานั้น แต่ท่านก็บ่ถอนความพยายามครับที่จะก้าวไปให้ถึงแบบเอาเป็นเอาตายเข้าว่ากัน สุดท้ายก็ไปจนถึง พอไปถึงศพแล้วแทนที่จะสบายตามความรู้สึก ในสิ่งทั่วๆไปว่า สมประสงค์แล้ว แต่เวลานั้นปรากฏว่าตัวเองจะเป็นลม และก็ลืมหายใจไปจนแล้วจนรอด จึงข่มใจพยายามดูศพที่กำลังถูกเผา ทั้งๆที่กำลังกลัวแทบจะเป็นบ้า เป็นพลังไปอยู่แล้ว มองเห็นกะโหลกศีรษะผีที่ถูกเผาจนไหม้และก็ขาวหมดแล้ว ใจก็ยิ่งกำเริบกลัวใหญ่แทบจะพาเหาะลอยไปในขณะนั้น จึงพยายามสะกดใจไว้ และก็พานั่งสมาธิลงตรงหน้าศพ ห่างจากเปลวไฟเผาศพพอประมาณ โดยหันหน้ามาทางศพ เพื่อทำศพให้เป็นเป้าหมายของการพิจารณา บังคับใจที่กำลังยันยานให้บริกรรมว่า เฮาก็จะตายบ่ต้องกลัว เฮาก็จะตายกลัวไปทำไมบ่ต้องกลัว ขณะที่นั่งบังคับใจให้บริกรรมภาวนาความตายอยู่ด้วยทั้งความกระวนกระวาย เพราะกลัวผีนั่น ได้ปรากฏเสียงแปลกประหลาดขึ้นข้างหลัง เสียงบาดย่างเท้าดังเข้ามาเป็นบทเป็นบาท เหมือนมีอิหยังเดินมาหาท่าน ซึ่งกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ และเดินเดินและก็หยุด เป็นลักษณะจดจดจ้องจ้องคล้ายจะมาทำอิหยังเพิ่น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คิดขึ้นในขณะนั้น ก็ยิ่งทำให้จิตใจกำเริบใหญ่ถึงขนาดจะวิ่งหนีและก็ร้องออกมาเสียงดังๆว่าผีมาแล้วซอยแน่ซอยแน่ ถ้าเทียบทางวัตถุ ก็ยังเหลือเส้นผมเดียวที่ท่านจะออกวิ่ง ท่านอดใจรอฟังไปอีก ก็ได้ยินเสียงค่อยๆเดินเข้ามาข้างๆ ห่างจากท่านประมาณ3 วา แล้วก็ได้ยินเสียงเคี่ยวอีหยังกอกกอกกอก ยิ่งทำให้เพิ่นนั่นคิดมากไป มันมาเคี่ยวอีหยังกินอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วก็จะมาเคี่ยวเอาศีรษะของเฮาอีก ก็เป็นอันว่าเฮาต้องจบเรื่องกับผีตัวร้ายกาจบ่ไว้หน้าผู้ใดอยู่ที่นี่แน่นอนพอแต่คิดขึ้นมาถึงตอนนี้ ท่านก็อดทนบ่ไหว จึงคิดจะลืมตาขึ้นเบิงเพื่อเห็นท่าบ่ดี จะได้เตรียมตัวและก็แล่นหนีเพื่อเอาตัวรอด ดีกว่าจะมาย่อมจอบจมให้ผีตัวบ่ดีความดีอิหยังกินเปล่า เมื่อชีวิตรอดไปเฮายังมีหวังได้บำเพ็ญเพียรต่อ ยังจะมีกำไรกว่าเอาชีวิตของพระทั้งองค์มาให้ผีกินเปล่า พอตะปงตกแล้วครับก็รีบลืมตาขึ้นมา มาเบิ่งหน้าผีกำลังเคี่ยวหยังกอบแกบกอบแกบอยู่ขณะนั้น พร้อมกับเตรียมโตสีแลนและกสิวิ่งเพื่อเอาตัวรอด หวังเอาชีวิตไปจอดข้างหน้า พอแต่ลืมตาขึ้นมาดูจริงๆ สิ่งที่เข้าใจว่าผีตัวร้ายกาจ เลยกลายเป็นสุนัขบ้านออกมาเที่ยวเก็บกินเศษอาหาร ที่เขานำมาเพื่อเซ่นผู้ตายตามประเพณี ซึ่งบ่สนใจกับผู้ใดครับว่าสิมาจากใดก็ตาม คงเที่ยวหากินไปตามภาษาสัตว์ ซึ่งเป็นผู้อาภัพทางอาหารประจำชาติ ตามกรรมนิยม ส่วนพระธุดงค์กรรมฐานพอลืมตาขึ้นมา เห็นสุนัขอย่างเต็มตาแล้ว เลยทั้งหัวเราะตัวเอง และก็คิดพูดทางใจกับสุนัข ตัวบ่รู้ภาษา และก็บ่สนใจกับผู้ใดนั่นว่า โอ้ย สุนัขตัวนี้มีอำนาจวาสนามากจริง ทำเอาเฮาแทบตัวปิกไปเลย และก็เป็นประวัติการอันสำคัญต่อไป บ่มีสิ้นสุด ทั้งเกิดความสลดสังเวชตนอย่างยิ่ง ที่ บ่เป็นท่าเอาเสียเลย ทั้งๆที่ได้พูดกับตัวเองแล้วว่า จะเป็นนักสู้แบบเอาชีวิตเข้าประกัน แต่พอเขามาเยี่ยมศพในป่าช้า และก็ได้ยินเสียงสุนัขมาเที่ยวหากินเท่านี้ ก็แทบตั้งโตบ่ติด และจะเป็นกรรมฐานบ้าวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปจนได้ ยังดีที่มีพระธรรม ท่านเมตตาไว้ ให้รออยู่ประมาณผมเส้นหนึ่ง พ่อรู้เหตุผลต้นปลายบ้าง บ่เช่นนั้นคงเป็นบ้าไปเลย เพิ่นก็ได้คิดรำพันว่าโอ้โหยเฮานี่เนาะจะมันโง่หลาย และก็หยามถึงขนาดนี้เชียวหรือ ควรจะคล้องผ้าเหลืองอันเป็นเครื่องหมายของศิษย์พระตถาคต ผู้องอาจกล้าหาญ บ่มีผู้ใดเสมอเหมือนอีกต่อไปละ และควรจะไปบิณฑบาตจากชาวบ้านมากิน ให้สิ้นเปลืองของเขาเปล่าๆด้วยความบ่เป็นท่าของเจ้าของอีกนี่หรือ เฮาจะปฏิบัติตัวเองที่แสนต่ำทรามอย่างไรแน่ จึงได้ สะสมกับความเลวทราม บ่เป็นท่าของตน ซึ่งแสดงอยู่ขณะนี้ ลูกศิษย์พระตถาคตผู้โง่เขลา และก็ต่ำทรามขนาดเฮา จะยังมีอยู่ให้นักพระศาสนาต่อไปอีกเฮ็ดหยังน้อ ขนาดมีเฮาเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็นับว่าทำพระศาสนาให้ซวยพอแล้ว ถ้าขืนมีอย่างเฮาอีก พระศาสนาคงแย่แน่นอน ความกลัวผีซึ่งเป็นเรื่องกดทวง ให้เฮาเป็นคนต่ำทราม บ่เป็นท่านั้น เฮาจะปฏิบัติต่อกันแบบใด รีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ถ้ารอไปนานก็ขอให้เฮาตายเสียที่ ตายเสียดีกว่า อย่ามายอมโตให้ความกลัวผีเหยียบย่ำหัวใจ ต่อไปนี้ อายโลกเขาแทบบ่มีแผ่นดินสิให้อยู่ เป็นคนหนักพระศาสนาอยู่ต่อไปอีกแล้ว พอพร่ำสอนตนจบลง ท่านก็ทำความเข้าใจกับตนเองว่า ถ้าบ่หายกลัวผีเมื่อใด จะบ่ยอมหนีจากที่นี่อย่างโดยเด็ดขาด ตายก็ต้องตาย ตายก็ต้องยอม บ่ควรอยู่ให้หนักโลกและพระศาสนาต่อไป คนอื่น จะเอาอย่างบ่ดีไปใส่อีก และจะกลายเป็นคน บ่เป็นท่าไปหลายคน และก็หนักพระศาสนายิ่งขึ้นไปอีกมากมาย นับตั้งแต่ขณะนั้นเป็นต้นมานะครับ ท่านก็ได้ตั้งใจ ปฏิบัติต่อความย้านความกลัวอย่างกวดขัน โดยเข้าไปอยู่ในป่าช้าทั้งกลางวันและกลางคืน ยึดเอาคนที่ตายไปแล้ว มาเทียบกับตนซึ่งยังเป็นอยู่ ว่าเป็นส่วนผสมของธาตุเช่นเดียวกัน เวลาใจยังคล้องโตอยู่ก็มีทางเป็นสัตว์เป็นบุคคลสืบต่อไป เมื่อปราศจากใจคล้องเพียงอย่างเดียว ธาตุทั้งมวลที่ผสมกันอยู่ก็จะสลายไป ที่เรียกว่าคนตาย และยึดเอาความสำคัญ ที่ไปหมายสุนัขทั้งตัวที่มาเที่ยวหากินในป่าช้าว่าเป็นผีมาสอนตัวเองว่า เป็นความสำคัญที่เหลวไหล จนบอกผู้ใดบ่ได้ บ่ควรเชื่อถือว่าเป็นสาระต่อไป กับคำว่าผีมาหลอก ความจริงแล้วคือใจหลอกตนเองทั้งเพ การย้านการกลัวก็เป็นกลัวเพราะใจหลอกหลอนตัวเอง ขอบคุณและสวัสดีครับ